มาติดตามความคืบหน้านะครับภายหลังการจับกุมนายสามารถเจนชัยจิตวนิชนะครับซึ่งล่าสุดเลยพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแถลงข่าวระบุว่าตามที่ได้มอบหมายให้กองคดีฟอกเงินดำเนินการสอบสวนกับผู้โอนและรับโอนเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดมูลฐานในคดีของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปกับพวกต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็คือ 25 พฤศจิกายนที่ได้มีการควบคุมตัวดำเนินคดีกับนางวิลาวัลย์พุทธสำริดและนายสามารถเจนชัยจิตวนิชไว้แล้วซึ่งทั้งคู่ถูกออกหมายจับในข้อหาฟอกเงินสมคบฟอกเงินและเมื่อคืนนี้นะครับประมาณ 5 ทุ่มชุดจับกุมได้นำตัวนายสามารถมาส่งให้กับพนักงานสอบสวนที่ทำการสอบสวนมีการดำเนินการตามกระบวนการแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาทราบและสอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหานะครับได้ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินโดยอ้างว่าเป็นเงินยืมและเป็นเงินทำบุญตามที่นางวิลาวัลย์ผู้เป็นแม่ให้ข้อมูลในทำนองเดียวกันและจะขอยื่นคำให้การแก้ข้อหาเป็นเอกสารภายใน 15 วันและภายหลังจากการสอบปากคำเสร็จนะครับก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายไปฝากขังที่ศาลอาญาในช่วงบ่ายซึ่งพนักงานสอบสวนมีมติร่วมกันแล้วว่าคัดค้านการประกันตัวส่วนเรื่องเส้นเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีของนางวิลาวัลย์แม่ของนายสามารถโอนมาเพราะอะไรพันตำรวจตรียุทธนาบอกว่านายสามารถยังไม่ได้บอกเพราะจะชี้แจงเป็นเอกสารภายใน 15 วันโดยรวมๆนายสามารถอ้างว่าเป็นเงินที่ได้จากการทำบุญและเงินกู้ยืมโดยอ้างนะครับว่าเป็นเงินที่ยืมมาจากบอสพอลซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การในทำนองเดียวกันและไม่ได้บอกถึงเหตุผลการกู้ยืมและส่วนหนึ่งก็เป็นเงินทำบุญส่วนความเชื่อมโยงเส้นเงินพบไปแตะใครบ้างหรือไม่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้พันตำรวจตรียุทธนาบอกว่าซึ่งในขณะนี้ที่เกี่ยวข้องก็มีบุคคลที่ถูกออกหมายจับและอีกหนึ่งที่ยังต้องสอบสวนดำเนินการก็คือบอสปีเตอร์ที่มีเงินโอนมาประมาณ 500,000 บาทส่วนคนอื่นหรือเงินที่มาจากบุคคลอื่นหรือแหล่งอื่นๆที่เข้ามายังนางวิลาวัลย์ประมาณ100 ล้านอยู่ระหว่างการสอบสวนและขณะนี้ยังไม่ปรากฏข้อมูลว่านางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกงกฤษอนงค์ออนไลน์สคอ.ศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับเส้นเงินนี้ด้วยจากการสอบปากคำนางวิลาวัลย์พบว่ามีอาการเครียดแต่ยังให้การไม่เป็นประโยชน์ส่วนนายสามารถก็มีอาการเครียดบ้างและคำให้การของผู้ต้องหาไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่มีเพราะมีการรับโอนเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดในลักษณะที่มีเจตนาปิดบังอำพรางเพราะเราเชื่อว่านายสามารถเป็นผู้ใช้บัญชีนี้แต่ว่ามีการโอนเงินผ่านมายังบัญชีนางวิลาวัลย์ที่เป็นแม่ถือเป็นการปกปิดอำพรางส่วนเหตุผลที่ทำไมนายสามารถถึงให้โอนเงินเข้าบัญชีแม่ไม่โอนเงินเข้าบัญชีตนเองโดยตรงเพราะสนิทกับบอสพอลพันตำรวจตรียุทธนาบอกว่าผู้ต้องหายังไม่ได้ให้การซึ่งคาดว่าผู้ต้องหาจะให้การเป็นเอกสารภายใน 15 วันแต่ตามพยานหลักฐานเชื่อว่านายสามารถเป็นคนถือบัญชีของนางวิลาวัลย์ส่วนบัญชีนางวิลาวัลย์เป็นบัญชีม้าของนายสามารถหรือไม่ก็อาจเป็นไปได้ ส่วนหลักฐานในสำนวนมีคลิปเสียงประกอบสำนวน หลักฐานทางวิทยาศาสตร์และพยานบุคคลยืนยัน แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะเป็นรายละเอียดในสำนวน ส่วนกรณีที่นายศิระเจนจาคะออกมาตั้งข้อสังเกตว่าใน DSI อาจมีเกลือเป็นหนอนพันตำรวจตรียุทธนายืนยันว่าไม่มีแต่อาจจะมีคนเฝ้าสังเกตอยู่ก็ได้ว่าเรามีความเคลื่อนไหวอย่างไรเพราะมันปรากฏเป็นข่าวอยู่สักพักแล้วว่ามีการตรวจพบบัญชีการเงินของตัวเขาเขาจึงมีความระมัดระวังตัวส่วนที่เมื่อวานนี้นะครับนายสามารถบินไปที่จังหวัดเชียงรายมีการจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าหรือบินไปอย่างเร่งรีบพันตำรวจตรียุทธนาบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบแต่เบื้องต้นอ้างว่าไปทำบุญเพราะตอนที่จับกุมได้ก็ไปจับได้ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายส่วนจะมีพฤติการหลบหนีออกนอกประเทศหรือไม่ยังไม่ปรากฏข้อมูลว่าจะออกนอกประเทศหรือไม่รวมทั้งมีบุคคลอื่นเดินทางไปด้วยหรือไม่ก็ต้องสอบสวนและจากการตรวจสอบไม่พบว่ามีการเตรียมสัมภาระเดินทางไปด้วยส่วนเส้นเงินจะมีการนำเงินไปทำบุญที่วัดแห่งนี้ด้วยหรือไม่เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามีการทำบุญจริงหรือไม่ตามที่กล่าวอ้างจากนั้นครับคุณผู้ชมเมื่อเวลา 12:15 น.ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการคุมตัวนางวิลาวันออกมาเป็นคนแรกพร้อมกับยื่นกระดาษซึ่งเป็นจดหมายเขียนด้วยลายมือให้กับนักข่าวพร้อมตะโกนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นเงินทำบุญตั้งแต่ปี 64 ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกคุมตัวขึ้นรถไป
รบกวนนะครับ อย่าเลยลายนะครับ อย่าดันเส้นนะครับ
พี่แปง
ไปลบหน่อย
ขออนุญาตนะพี่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บครับพี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณมากครับพี่